แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก หรือ AEDP ระยะ 20 ปี กำหนดเป้าหมายสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนไม่น้อยกว่า 30% ในปี 2580 ทำให้เกิดโรงไฟฟ้าหลากหลายประเภทตามชนิดเชื้อเพลิงที่ใช้ เราไปทำความรู้จักโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้ว่ามีที่ไหนบ้างและใช้เชื้อเพลิงประเภทไหนกันครับ พลังงานหมุนเวียนรูปแบบ SPP Hybrid Firm เป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ใช้เชื้อเพลิงมากกว่าหนึ่งประเภท หรือร่วมกับแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงาน เพื่อจ่ายไฟฟ้าต่อเนื่องพึ่งพาได้ ภาครัฐจะรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็ก หรือ SPP ขนาดกำลังการผลิต 10-50 เมกะวัตต์ มีปริมาณการรับซื้อรวม 300 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าชุมชน หรือโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ภายใต้นโยบายพลังงานเพื่อทุกคน เพราะชุมชนจะเข้าไปเป็นหุ้นส่วนของการผลิตและการจำหน่ายไฟฟ้า รวมถึงผลิตเชื้อเพลิงจากวัสดุทางการเกษตร เพื่อจำหน่ายให้กับโรงไฟฟ้า ชุมชนที่มีโรงไฟฟ้าประเภทนี้ วิสาหกิจชุมชนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า โดยได้รับหุ้นบุริมสิทธิ์ในสัดส่วน 10% ร่วมกับภาคเอกชน หรือรัฐวิสาหกิจ 90% โดยจะมีรายได้ทั้งการจำหน่ายไฟฟ้าและการจำหน่ายวัสดุทางการเกษตร พืชพลังงานเพื่อเป็นเชื้อเพลิง ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมแพร่หลายในหลายประเทศ แต่มีข้อจำกัดในเรื่องสภาพภูมิอากาศที่ผันผวน อีกทั้งผลิตกระแสไฟฟ้าไม่ได้ในช่วงกลางคืน เพื่อแก้ข้อจำกัด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จึงนำเสนอโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ เป็นระบบผสมผสาน หรือระบบไฮบริด ทั้งจากแสงแดดและพลังงานน้ำ กฟผ.นำร่องโครงการที่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี กำลังการผลิต 45 เมกะวัตต์ บนพื้นที่ 450 ไร่ ขยะมูลฝอยที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่นบ้านพักอาศัย สถานประกอบการร้านอาหาร สถานบริการ ตลาดสด สำนักงาน กำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญ และนับวันยิ่งจะรุนแรงมากขึ้น หากไม่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี จากการรับซื้อไฟฟ้าจากขยะชุมชน ทำให้ปัจจุบันมีโรงไฟฟ้าขยะทั่วประเทศ 42 โรง กำลังการผลิตราว 388 เมกะวัตต์ กำจัดขยะได้ 6.4 ล้านตัน โรงไฟฟ้าพลังงานขยะมีเป้าหมายไม่ใช่เพียงแค่การผลิตไฟฟ้า แต่ต้องการสร้างกลไกการบริหารการจัดการขยะ และจะเกิดผลอย่างยั่งยืนได้นั้น ยังจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐและภาคชุมชนนะครับ